สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเฉลยข้อสอบกัน 1 ข้อ นะใช้ 2 วิธีนะวิธีจริงแล้วก็ Mathematical Programming นะ เรียนรู้การเขียนโปรแกรมจากปัญหาคณิตศาสตร์ ข้อสอบ 1 ข้อมาจากนะข้อสอบ IIMC ปี 2022 นะข้อที่ 6 นะ จงหาจำนวนนะ เรียงสับเปลี่ยนของตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 นะที่มีเงื่อนไขว่านะผลบวกของตัวเลข 2 ตัวติดกัน ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะ1 2 3 4 5 6 7นะเรียงสับเปลี่ยนได้7 factorial วิธีนะ ในบรรดา7 factorial วิธีนั้นนะมีกี่วิธีที่นะ2ตัวติดกัน บวกกันเป็นจำนวนเฉพาะ เดี๋ยวเราก็จะหาโดยวิธีจริง แล้วก็วิธีเขียนโปรแกรมนะ Mathematical Programming นะก็ทบทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะ เรียงสับเปลี่ยนตัวเลขนะ1 2 3 4 5 6 7 ทำได้7 factorial วิธีนะ ในบรรดา7 factorial วิธีนั้นนะมีกี่วิธีที่ 2 ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะ ในคลิปหมายเลข 487 นะได้สอนวิธีเขียนโปรแกรมนะ หาจำนวน permutation ทั้งหมดของตัวเลข 1 ถึง n 1 ถึง 7 factorial นะ ก็ ตัวโปรแกรมนี้ก็ไปดูได้นะคำอธิบายโดยละเอียดอยู่ในคลิปหมายเลข 487 ก็เลยขอข้ามไม่อ่านให้ฟังนะ ไปดูคำอธิบายในนี้นะจะเอามาใช้เลย ในคลิปหมายเลข 377 นะสอนวิธีตรวจสอบว่ามีเลข 1 ตัวเป็นจำนวนเฉพาะตรวจสอบยังไงนะ มันวิธี Mathematical Programming ก็จะมีฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนะเรียกขึ้นมาใช้งานก็คือ ฟังก์ชันแจงนับนะ permutation ทั้งหมด 7 factorial ตัว นะแล้วก็มีโปรแกรมย่อยตัวนี้ตรวจสอบว่า 2 ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะ มีโปรแกรมย่อย 2 ตัวนะไปดูเนื้อหารายละเอียดตามคลิปหมายเลขพวกนี้นะ ในส่วนนี้นะบรรทัด 22นะเดี๋ยวก็จะเห็นโปรแกรมทั้งหมดนะ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีโปรแกรมย่อย 2 โปรแกรมแล้วก็คือ หา permutation ทั้งหมด 7 factorial ตัวหาไว้ละ มีโปรแกรมตรวจสอบจำนวนเฉพาะเนี่ยอยู่ก่อนหน้านี้นะบรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 21นะ ต่อไปเราจะแจงนับว่าในบรรดา 7 factorial ตัวนั้นนะมีกี่ตัวที่ 2 ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะ คำว่า 2 ตัวติดกันก็หมายถึงนะ P0 P1 นี่คือ 2 ตัวติดกันนะ subscript ของนะ ตัวเลขใน Python เริ่มที่ 0 นะ นี่คือ 2 ตัวแรกที่ติดกันเป็น S1 P1 P2 ก็ 2 ตัวถัดไป P2 P3 ก็ ตัวถัดไปทีละคู่ทีละคู่เนี่ยก็แปลว่ามีทั้งหมด 6 คู่ S1 ถึง S6 ถ้าเนี่ย S1 S2 S3 S4 S5 S6 ทั้ง 6 ตัวเป็นจำนวนเฉพาะ ให้ k เพิ่มค่า 1 แล้วพิมพ์ค่าออกมาทั้ง 7 ตัว นะอันนี้คือ programming นะ permutation นะ7 factorial ตัวหาไว้ละ นะ test prime ก็เป็นโปรแกรมย่อยตรวจสอบว่า S1 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ นะ พอตรวจสอบว่าตัวเลขทั้ง 6 ตัว S1 ถึง S6 เป็นจำนวนเฉพาะ ก็แปลว่านับ 1 ละ บวกทบไว้ที่ k แล้วก็พิมพ์ค่าออกมาดูด้วย นะนี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะบรรทัดที่1นะ ถึงบรรทัดที่8นะเป็นโปรแกรมตรวจสอบจำนวนเฉพาะ บรรทัดที่9นะ ถึงบรรทัด 21 เป็นโปรแกรมหา permutation ของ 7 factorial นะ คำอธิบายย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะในคลิปนี้ก็จะไม่อธิบายให้ฟังว่าทำไมมันทำได้นะเพราะอธิบายไว้ละเอียดใน2คลิปแล้ว บรรทัด 22 ถึง 35 นะก็ทำการแจงนับว่า ในบรรดา 7 factorial ตัวนั้นนะมีกี่ตัวที่ 2 ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะ รันโปรแกรมแล้วนะ ในบรรดา 7 factorial ตัวนั้นนะมีเพียง 24 ตัวเท่านั้นที่ 2 ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะนะ ตัวแรกเลยนะ 3 5 7 11 13 11 เห็นไหม2ตัวติดกันเป็นจำนวนเฉพาะ ตัวที่2นะ3 7 11 13 11 7 2ตัวติดกันบวกกันเป็นจำนวนเฉพาะนะตัวสุดท้ายตัวที่ 13 11 7 5 7 5 เห็นไหม2ตัวติดกันเป็นจำนวนเฉพาะ ทั้งข้อสอบข้อนี้เนี่ย เติมคำในช่องว่างตอบ 24 ได้คะแนนเต็มละ นี่คือวิธี mathematical programming ต่อไปดูวิธีจริงกันบ้าง 1 2 3 ถึง 7 เรียงสับเปลี่ยนได้7 factorial วิธี เราก็มองตำแหน่งกันนะ ตำแหน่งที่ 1 2 3 ถึงตำแหน่งที่ 7 นะในบรรดา7 factorial นั้นน่ะก็หมายถึงว่า 5,040 ตัวนั้นน่ะนะมีกี่ตัว ก็แจงนับเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 ไม่ได้เพราะ4บวก5เป็น 9 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนี่ทิ้งไป บวกกันเป็น 3 บวกกันเป็น 5 บวกกันเป็น 7 บวกกันเป็น 11 บวกกันเป็น 13 บวกกันเป็น 11 ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้นะ13 11 7 5 7 5 ตัวนี้ใช้ได้ นะ7กับ6เป็น 13 6กับ5เป็น 11 5กับ2เป็น 7 2กับ4บวกกันเป็น 6 ใช้ไม่ได้ละ นะไม่ต้องมอง3กับ1ก็ได้นะแค่นี้ก็ถือว่าไม่ได้ละ นะ จากการแจงนับคร่าวๆก็มีข้อสังเกตว่า เลขคู่ห้ามอยู่ติดกัน เลขคี่ห้ามอยู่ติดกัน พอคำว่าเลขคี่ห้ามอยู่ติดกัน แล้วมันมี7ตัว นะมี7ตัวนะเป็นเลข คี่ซะ4ตัวแปลว่า เลขคี่1 3 5 7ต้องอยู่ในตำแหน่ง1 3 5 7เห็นไหมต้องเว้นวรรคไว้ตรงกลางนะอันนี้ก็เป็นการ นับโดยใช้หลักการนับนะตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่7นะวางได้เฉพาะเลขคี่ นะ ทำได้4 factorial วิธี กฎเกณฑ์การนับเบื้องต้นนะขั้นที่1เรียงสับเปลี่ยน1357ก่อน ด้วยข้อจำกัดว่าเลขคี่ห้ามติดกันก็แปลว่า นะมันต้องอยู่ห่างๆนะ มีเลขคู่แทรกตรงกลาง ทำได้4 factorial วิธีนะ ต่อไปข้อจำกัดของเลข2เลข4เลข6นั่นน่ะ มันก็มีเงื่อนไขว่า2ห้ามชิดเลข7มิฉะนั้นมันรวมกันเป็น9ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ4ห้ามชิดเลข5นะชิดด้านซ้ายด้านขวาก็ตามเลยนะไม่ได้เดี๋ยวบวกกันเป็น9 6เนี่ยจะอยู่ข้างเลข3ไม่ได้ข้างหน้าข้างหลังไม่ได้เนี่ย ด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าในบรรดา24วิธีนั่นน่ะ นะเลข2เลข4เลข6เรียงสับเปลี่ยนได้1แบบเท่านั้นนะ ดูตัวอย่างที่ 1 นี้ก็ได้นะ 1 3 7 5นะช่องว่างระหว่าง 1 กับ 3 นั่นน่ะนะ ถ้าเราเอาเลข 5 มาลงไม่ได้5บวก3เอาเลข 6 มาลงไม่ได้ นะ6ห้ามชิดเลข3นะ เอาเลข 4 มานะเดี๋ยวช่องถัดไปก็หาตัวเลขลงไม่ได้นะ ลองแจงดูจะพบว่า1 3 7 5นั่นน่ะนะ เลข 2 ต้องลงตรงนี้นะ เลข 6 ลงช่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวบวก 3 เป็น 9 เลข 6 ต้องลงช่องนี้นะ 2ช่องเต็มแล้วเลข 4 ก็ต้องลงช่องนี้ หรือตัวที่ 2 ก็ได้นะ1 5 7 3 นี่เรียงสับเปลี่ยนเลข คีย์แล้วนะ ระหว่าง 1 กับ5นะ เลขที่ลงมาได้อาจจะเป็นเนี่ย เลข 6 หรือเลข 2 ถ้าเราเอาเลข 6 มาลงนะ เลข 2 มันก็ต้องไปชิดเลข 7 ไม่ได้แล้วเห็นไหมอันนี้คือข้อจำกัดนะ ก็แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นเลข2นะ เลข 6 มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวบวก 3 เป็น 9 ต้องอยู่ระหว่าง 5 กับ 7นะเพราะในบรรดา 24 วิธีนี้นะข้อจำกัดของเลขคู่มันจะลง ได้วิธีเดียว นะโดยข้อจำกัดตัวนี้นะ 2 ห้ามชิดเลข 7 หน้าหลังเลข 7 ไม่ได้ นะ4ห้ามชิดเลข 5 อยู่ข้างหน้าเลข 5 อยู่หลังเลข 5 ไม่ได้ นะ6ห้ามชิดเลข 3 ด้วยข้อจำกัดแค่นี้เนี่ยแปลว่า นะทุกกรณีของ 24 วิธีนี้ เลข 2 เลข 4 เลข 6 เรียงสับเปลี่ยนได้ 1 วิธีเท่านั้นก็สรุปนะวิธีจริงก็ 24 วิธี ใช้ mathematical programming ก็ 24 วิธีนะ มันสาระน่ารู้นะวิธีจริง วิธี mathematical programming นะยังมีโจทย์ปัญหาทำนองนี้อีกเยอะก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาเท่านี้สวัสดีครับ